ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจคำสามตัวเต็งที่เก่าเนาะค่ะ วันนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเล่าความฝันกับคุณยายติ๋วเนาะค่ะ คุณยายติ๋วนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าผู้ชายนี่มาข่มขืนเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ผู้หนึ่งนั่งผู้หนึ่งมาบีบคอเพิ่นว่าเนาะค่ะ ความฝันของคุณยายสิเป็นอย่างไรเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันกับคุณยายติ๋วพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะแม่ติ๋วค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะแม่ติ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ติวสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาแม่ติ๋วเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวมาว่าแม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่ามีผู้ชายมาหาอยู่เรือนค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วนี่ สิเป็นไปเป็นมาแบบใดแม่ติ๋วนี่สิเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะค่ะแม่ติ๋วฝันว่าจั่งใดคะ
ยายฝันเนาะ ฝันผู้ใหญ่บ้านเทวานสิมานั่งเฮียงข้าง
ค่ะ
บัดพออีนั่นก็ มามานั่งคว่ำมือหนึ่งเพิ่นก็บีบคอ
ค่ะ
ค่ะ
ยายก็ มือเบื้องนี่ตามอกจับจังซี่ไว้มือเบื้องนี่ซ้าวมือเพิ่นออกมือเบื้องนี่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิข่มขืนยายบ่ให้ข่มขืน
มือหนึ่งก็โยมสินไว้
มือหนึ่งตักจังซี่แหล้วตีน
มือหนึ่งก็ต่อสู้
ตีนเบื้องนี่ยันนะมันบ่ถือคนเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ยันให้เพิ่นตกเพิ่นก็บ่ตก
ค่ะ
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 แม่บอกทอบก็นั่งเฮียงข้างอีจุกนะ
ค่ะ
จุกซอยกูแน่แต่ว่า
ค่ะ
อีแป้งเตี่ยอยู่นั่นว่ามันข่มขืนเฮือนอันลุงแม่งผู้ใดเฮือนอีแป้งเตี่ยผู้ใดเดียวนี่
โอ้ค่ะ
ค่ะ
มันเฮือนเจ้าของ
บ่แม่นเรือนเจ้าของ
อืม
บ่
ไปอยู่เฮือนคนอื่น
เออเขาก็บ่ได้ยินได้เดียวเอิ้นแต่ว่าเขาก็บ่ได้ยิน
ค่ะ
จุกซอยกูแน่จุกแต่ว่า จับจะได้มันก็บ่ออกแล้วเนาะมือผู้ชายเขามันหนักดึงเบื้องนี่มันก็เบื้องนั้นมาดึงตัวนี้ออกตัวนั้นมา
ค่ะ ตีนก็พอตีน
ห้วยตีนก็ยันจังซี่แหล้วละตีนนี่เฮ็ดจังซี่ได้มันต้องบ่ถือตั้งไอ้จุก
ค่ะค่ะ ค่ะ
แม่อันนั้นแม่อีลอดเนาะเพิ่นก็ฮ้องใส่เอ้วมึงฮู้อยู่บ่ลูกกำนันตายเพิ่นว่ามันก็อ้วนนั่นฮู้อยู่เฮาว่าว่าเฮ็ดงานเฮือนพญามื่นว่าพญามื่นตาย
ค่ะ ค่ะ
อืม
คนหลายหลายเฮือนไอ้จุกนั่น
ค่ะ
ฮู้อยู่ว่าอันบักอ้วนนั่นว่า ลูกกำนันเฮามันบุเพิ่นได้ฮู้อยู่ว่ากำนันเฮา
ค่ะ
เราก็ตายแล้วล่ะกำนันเฮา
ค่ะ ค่ะ
ความฝันเจ้าของห้องใส่เพิ่น
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดดอกข่มขืนกันสู้กันอยู่หั่นล่ะ
แต่ว่า ผู้ว่ากำนันเฮานี่เพิ่นบ่มีชีวิตอยู่นี่เนาะ
บ่บ่เพิ่นตายแล้ว
ก็เลยเอิ้นใส่เพิ่นบ่
เอ้ยจุกห้องถามเฮาแม่อีล่อนนั่น
เอิ้นถามกัน
ว่าอัน เอ๊ะมึงฮู้อยู่บ่ลูกกำนันตายเพิ่นว่าบักอ้วนนั่นเพิ่นว่า
เพิ่น
ค่ะ
ความฝันเฮานี่
ฮ้องบอก
ค่ะ เพิ่นฮ้องบอก
เออฮู้เฮาว่า
อืม
ลูกกำนันเฮานั่นเฮาว่าไผสิบ่ฮู้เฮาว่า
ณณ
ค่ะ
ตอนนั้นคุณยายก็ยังต่อสู้กับเขาอยู่
ตอนนั้นสิแม่นจบแล้วเด้อนั่นเด้อจังเอื้อจุกห้องใส่น่ะ
เขาหนีแล้ว ตอนนั้นสิแม่นเขาหนีแล้วเนาะ
จักมันมัน จบตอนใดไปตอนใด
แต่ว่าก็ไปต่อ
สู้กันแบบบ่รู้สึก
เออ เออ
ค่ะ
จักมันเศร้าตอนใดบาดยายจุกความฝันเฮายายจุกเอิ้นใส่เฮาก็เลยห้องตอบเพิ่น
ค่ะ
ค่ะค่ะ
จักมันเศร้าไปตอนใดบาด
สู้กันแบบบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
อืม
หืมยังมาเบื่อนี่บ่ว่างยังมาจับแบงซีละนี่
ค่ะ
บ่ว่างเต็มสินตัวนี้
บ้านนี้อันผู้ว่าผู้ชายอยู่ทางข้างกันผู้หนึ่งเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่
สิได้หยังแล้วก็นั่งเตรียมติล่ะ
นั่งเบิ่ง
เออ
นั่งเบิ่งเตรียมสิข่มขืนคือกัน
เออเตรียมให้หมอนี่ลงหมอนี่สิขึ้นบาดหมอนี่เฮาก็สู้กันบ่แล้วจักเทื่อเนาะสู้กันอยู่ซั่นติล่ะ
อืม
ค่ะ
พยาบาลเทวาบันหน่อยตัวบ่เห็นบ่
เพิ่นเพิ่นมาสอง
ค่ะค่ะค่ะ
คนบ่ค่ะ
เออมันมาสองแต่ว่าเท่านี้อยู่ซื่อๆ
ผู้หนึ่งนั่งเบิ่งผู้หนึ่งต่อสู้
เออเท่านี้มาก็มาขึ้นโคมเฮาแล้วนั่งเพียงนี้เฮา
ผู้หนึ่งพยายามสิมาข่มขืนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคุณยายก็สู้
อืม
สู้กับคนผู้นั้น แต่ว่าสถานที่นั่นเป็นเรือนคนอื่น
เฮือนแป้งเตี่ยละเฮ็ดกับข้าวขายน่ะ
รู้บ้านเลขที่เพิ่นบ่คะคุณยาย
ค่ะ
บ่บ่บ่ฮู้บ่ได้ถามหมู่บ้านตลาดหมู่บ้าน
อืม บ่รู้บ้านเลขที่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ คุณยายใน
บ้านนี้
ในความฝันนั้นไปจั่งใดคะ จั่งได้ไปอยู่หั้น
ไว้ความพันก็ว่าสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเฮือไอ้จุกนั่นแหล้วก็สิไปนอนจังได๋แหล้วอันไปความฝันมันก็บ่ฮู้นอนแต่ว่าก็ว่าเพิ่นข่มขืนอยู่หั่นจักสิไปหยังละ
บ้านใกล้กันกับที่ว่าสิไปช่วยงาน
คนละพังทางนี่เพิ่นหันหน้าใส่กัน
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าจักไปจั่งใดมาจั่งใดผัดไปนอนอยู่เรือนหลังนั้น
เออ หักไปข่มขืนอยู่หั่น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ข่มขืนเนาะ คุณยายสู้
บ่
สู้กันก่อน เพราะว่าคุณยายบ่ยอมเนาะ
สู้เอาตัวรอด
ห่วยก็ย้านคนเห็นเนาะคนหลาย
ค่ะ
ย้านเขาเห็นก็ไผสิไปเฮ็ดกันโตคิดว่า
ค่ะ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังสู้กันสู้ไผสู้มันจักมันลงยามใดจักมันอันหูเมื่อยามใดเฮาก็บ่ฮู้อันเฮาฝันน่ะ
จักเพิ่นไปไสมาไสกับ
ค่ะ
กับกระจบลงซ้ำนั่นบ่ค่ะ
<laughs> แนวก็ว่ามันอลีเนาะในความฝันเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ไผเลยสิฮู้ว่าเจ้าของฝัน
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้มาเว้าเรื่องตัวเลขบ้านนี้
ตัวเลขก็
แม่ติ๋วสิแปลตัวใด
ตัวเลขก็เจ็ดเจ็ดห้ากับเจ็ดเจ็ดนี่แหละจุกก็เจ็ดเนาะจุกสองจุกหักตีเป็นเจ็ดเจ็ด
ค่ะ อืม
มือจับดินสินมันก็หาแหละ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันออกหาหน่อยคืนว่านี่หาเจ็ดหา
เพราะว่าเพราะว่าจับจับข้างหนึ่งต่อสู้ข้างหนึ่งเนาะ
เออ มือนี่จับมือเขาออกจากคอยังมือนี่สูมือเดียวมือนี่บ่ว่างเลยนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างเขาเปิดสินเฮ็ดเจ้าของควมเจ้าของคืดหนูฉันไหม
ค่ะ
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 จับให้แน่นเลยละตีนสินนี่
แต่ว่าแต่ว่าผู้สิมาข่มขืนก็บ่ได้แก้เสือแก้เสียหยัง
อืม ว้าว้าว้านุ่งผ้าขาสั้น
ค่ะ
มันปลาโตมันปลาโตบักพออีหนามนะ
แต่ว่าส่งนุ่งอยู่
ในฝันเฮาอืม
อันบ้านนี้ในความฝันนั่นกระสู่กันผู้หนึงนั่นกระจอบสีทาขึ้นอีก
เฒ่าแล้วก็นั่งจังซี่แหล้วเฒ่าพยาบาลไผว่า
ห้องเพิ่นก็นั่งเบิ่งเฉยบ่
เออซอยแหน่ซอยแหน่อีจุกก็บ่ได้ยินความฝันนั่งใกล้ๆก็บ่ได้ยินอีจุกก็ได้เออ
อืม กระเซยอยู่ โอ้ค่ะ
อีแป้งเตี้ยก็บ่ได้ยินนั่งใกล้ๆแล้วมันหังบ่ได้ยินว่าซั่นแหมความฝันเฮาเอิ้นเขานี่
อืม ค่ะ
ค่ะบ้านนี้แปลเป็นตัวเลขตัวใดก็
เฮาห้องเจ็บเจ็บคอเฮาว่าเจ็ดห้า
เจ็ดห้า สามสามตัวเลยเจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดบ่ยาย
เฮาก็ว่าเฮา เออเฮาคิดว่า
บ้านนี้ผู้ชายสองคนมาข่มขืนนี่ ผู้ชายกันหันหกอาจเป็นหกมาเลยบ่
แล้วแต่ แล้วแต่โตสิแปลได้เฮาแปลส่ำนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่สิปิแต่แปลสิตีซอยกันเนาะคุณยายเนาะหรือว่า
เออ อืม อืม
เอฟ ซี ทางบ้านสิแปลสิตีแตกต่างจากคุณแม่นี่ก็
อืม เออ
แบ่งปันใต้คลิปเนาะคุณแม่เนาะแต่ว่าสำหรับตัวเลขที่ตีให้แปลให้ในมื้อนี้ก็คือ
อืม
เจ็ดเจ็ดห้า
แต่มันสิมีศูนย์มากก็ได้นะว่าคนตายเนาะไปเฮ็ดงานเฮือนพญาหมื่นน่ะ
อืม
พญาหมื่นโตหูโตพญาหมื่น
ค่ะเอิ้นอาจสิเป็นศูนย์จังซี่บ่ค่ะ
อาจสิมีศูนย์มานำก็ได้
ศูนย์มานำเอาใส่ใส่ค่ะ
มันก็สิเป็นเจ็ดศูนย์แหละคันเอาศูนย์มาใส่
เจ็ดศูนย์
อื
เนาะ
ค่ะ
ม
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
คันแม่นเอาศูนย์ใส่นี่ก็คือเจ็ดศูนย์ อายุของคุณยายเดี๋ยวนี้เท่าใด
หกสิบห้าสิเข้านี่ปีใหม่นี่
หกสิบห้าปีสิเข้าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
หกสี่หกห้าเนาะ
มันบ่ทันเต็มเนาะหกสิบ
ค่ะ
ค่ะ
ห้า
ค่ะหกสี่อย่างหกห้า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะความฝันของคุณยายก็มีซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะก็ขอขอบคุณความฝันของคุณยายที่แบ่งปันแนวทางแบ่งปันตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาเลยรับชมรับฟังน้ำกันเนาะค่ะค่ะขอขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณค่
เด้อค่ะ
ะขอบคุณ
และ
ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของแม่ติ๋วเนาะค่ะ แม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันเห็นผู้ชายสองคนสิพยายามข่มขืนเนาะค่ะท่านผู้ชมกะเพิ่นกะมาผู้หนึ่งก็นั่งอยู่ผู้หนึ่งกะบีบคอเนาะค่ะแต่ว่าแม่ติ๋วนั่นกะเอามือกำ ซินไว้เนาะค่ะ แม่ติ๋วนี่ก็ย่านแห้งเนาะค่ะ ก็เอิ่นให้คนมาซอยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกะตัวเลขของเพิ่นกะเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ อายุของแม่ติ๋วนี่กะ หกสิบสี่ปีย่างเขาหกสิบห้าเนาะค่ะ กะสิบเจ็ดมกราสองห้าหกเจ็ดค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีค่ะ